สวัสดีครับ คุณอยู่กับ Digital Break Time Podcast ครับ กับแบงค์ธนาคารเลิศสุดวิชัยครับ คอนเทนต์วันนี้มันไม่เชิงว่าเป็น คอนเทนต์ที่ให้ความรู้หรืออะไรหรอกนะ แต่ว่าเออไม่ได้ให้ความรู้ด้าน Digital Marketing จ๋าโดยตรงอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าเป็นคอนเทนต์ที่เกี่ยวข้องกับเออมันเป็นคอนเทนต์ที่ กับการตกผลึกความคิดของเราเองว่า เฮ้ย เราทำธุรกิจมาแบบ เบื้องต้นเนี่ยจะครบปีหนึ่งแหละ ก็เลยแบบเออคิดได้ว่าตั้งแต่เราทำธุรกิจ Digital Marketing เนี่ยเป็นธุรกิจที่ทำคนเดียวเนาะเปลี่ยนจากพนักงานประจำเป็นฟรีแลนซ์แล้วก็เริ่มเป็นธุรกิจคนเดียวเนาะเป็นข้อคิดเนี่ยเราได้อะไรบ้างเนาะจากข้อคิดเนี่ยจริงๆอะครับ เออเราอ่านหนังสือเอ่อชื่อว่า Solopreneur นะครับฉันนี่แหละประธานบริษัทแล้วรู้สึกว่าเออมันก็ เราอะมีค่อนข้างตรงกับในหนังสือนี้ด้วยอะไรเงี้ยก็สามารถสนใจไปหาซื้อกันได้เนาะ เออเป็นธุรกิจที่ว่าที่ว่าด้วยการเริ่มทำธุรกิจคนเดียว แล้วเราก็เลยเหมือนเอาแบบข้อคิดที่เราทำธุรกิจคนเดียวกับ Digital Marketing ตรงเนี้ยที่ทำอยู่เนี่ยก็เลยแบบเอามาเป็นคอนเทนต์ตรงนี้นะฮะว่าข้อคิดที่ได้จากการเริ่มธุรกิจ Digital Marketing คนเดียวว่าเราทำ ว่าได้อะไรบ้างนะครับ ข้อแรกเลยคือ ทำให้เรารู้ว่าธุรกิจ Digital Marketing เนี่ยมันเป็นธุรกิจที่นำเสนอเน้นนำเสนอเป็นหลักเนาะแตกต่างจากการเป็นฟรีแลนซ์ที่ทำงานเป็นการรับคำสั่ง เออต้อง ต้องบอกก่อนว่าเมื่อก่อนก่อนหน้านี้ไม่นานเองว่าเราก็นิยามตัวเองว่าเราเป็นฟรีแลนซ์เหมือนกันนะครับแต่พอได้อ่านนิยามของคำว่าธุรกิจคนเดียวอืมเฮ้ย เราเนี่ยเข้าข่ายว่าไม่ใช่ฟรีแลนซ์แล้วนะเออรู้สึกเหมือนเราก็เริ่มทำธุรกิจคนเดียวอยู่เหมือนกัน คือเป็นต้องบอกก่อนธุรกิจ ที่เราทำคนเดียวแล้วก็ธุรกิจ Digital Marketing เนี่ยมันเป็นธุรกิจที่เน้นการนำเสนอเป็นหลัก คือหมายความว่า เราต้องทำแผนเสนอลูกค้าต้องเจรจาต้องไปพบลูกค้าต้องมีการรับบีฟ จากลูกค้าว่าลูกค้าอยากได้อะไร ทำไมถึงอยากทำเครื่องมือนี้มีปัญหาอะไรในการทำ Digital Marketing ก่อนหน้านี้ไหมอะไรอย่างเงี้ย ทั้งนี้ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยมันดูเยอะเหมือนกันเนาะ เยอะนะทีนี้คือแบบเหมือนเราแบบว่าเออเยอะเหมือนกัน อันนี้ยกตัวอย่างจากประสบการณ์จริงเนี่ย ว่าเฮ้ยถ้ามีมีลูกค้ามาสอบถามว่าอยากทำ Google Ads ที่เป็น Search เป็นหลักเนี่ย เราก็จะถามต่อเราจะถามกลับไปเลยนะว่าทำไมถึงอยากทำแคมเปญแบบนี้เป็นเพราะอะไร แล้วก็มีงบเท่าไหร่ แล้วก็ก็ให้ลูกค้าแบบตอบไปอะไรเงี้ยตอบมาสอบถามไปมาอย่างเงี้ยครับก็เห็นว่าเออบางทีลูกค้าเห็นคนอื่นทำตัวเองก็อยากทำบ้างแต่ว่าสินค้าของเขาอะเป็นสินค้าที่ราคาไม่สูงมากแล้วก็เป็นสินค้าที่ขายปลีกอย่างเงี้ย เราก็เลยแบบไม่แนะนำให้ทำช่องทางนี้เท่าไหร่ แต่ถ้าอยากทำจริงๆ อ่าโอเค ลูกค้าก็จะมีธุรกิจที่เป็นขายส่งด้วย เราบอกว่า เออ งั้นทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับขายส่งเพื่อทำ Google Ads และ Search เนี่ย มันจะคุ้มกว่านะ เพราะลูกค้าคนที่ search หรืออะไรพวกนี้เขาก็จะเน้นคำว่าขายส่งหรืออะไรพวกนี้อยู่แล้ว ก็รู้สึกว่าเออมันจะคุ้มค่าเป็นนะเป็นเนื้อ margin มันเยอะกว่าอย่างเงี้ยเนาะเรารู้สึกว่าโอเค ถ้าคุณอยากทำ Google Ads ที่เป็น search จริงให้เน้นลูกค้าที่เป็นกลุ่มขายส่งอย่างเงี้ยมันเนี่ยมันเลยกลายเป็นว่ามันต้องถามก่อนไม่ใช่แบบว่าอยู่ดีแบบ เออนึกอยากขายก็ขายไปเลยอะไรเงี้ยมันไม่ใช่อ่ะอืม แล้วก็อย่างที่บอกคือแตกต่างมากๆจากการทำเป็นฟรีแลนซ์เนาะ คือ การเป็นฟรีแลนซ์เราคิดว่ามันเป็นการทำงานแบบรับคำสั่งอ่ะ เออลูกค้าอยากได้อะไรก็ทำแบบนั้น เออก็ไม่ได้เสนออะไรกลับไปหรืออะไรเงี้ยหรือมีการแนะนำลูกค้าอย่างที่บอกไปว่ามันแตกต่างจากการทำธุรกิจคนเดียวหรือธุรกิจ Digital Marketing เนี่ยที่เราเหมือนเป็นคู่คิดเป็น partner อย่างเงี้ยให้มากกว่าเราต้องเสนออะไรกลับไปถูกปะเป็น solution อะไรอย่างเงี้ย อืม ต่อมาข้อสองข้อคิดที่ได้จากการทำ Digital Marketing นะคือ เราไม่เน้นทำแพ็กเกจสำเร็จรูป อืมเราจะดีไซน์เฉพาะแผนการตลาด Digital Marketing เนี่ยตามความต้องการของลูกค้าตาม brief อืม คือ เราไม่แน่ใจว่าคนที่เคยจ้างหรืออะไรเงี้ยครับหลายคนที่เคยจ้างทำ Digital Marketing ไม่ว่าจะเป็น Agency ด้วยกันเอ่อ Agency เนี่ยหรือฟรีแลนซ์เองก็ตามเนี่ย น่าจะเคยเห็นรูปแบบการทำแพ็กเกจ เสนอราคาแบบแบบตายตัวอยากได้เครื่องมือนี้เงินจำนวนนี้เริ่มต้นจำนวนนี้ใส่เท่าไหร่อะไรราคาเท่าไหร่ซึ่งเป็นตารางเลยตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด แน่นอนว่าอาจจะมีแพ็กเกจเริ่มต้นแพ็กเกจขนาดกลางแพ็กเกจขนาดสูง ซึ่ง การทำแพ็กเกจอย่างเงี้ยมันมีข้อดีของมันอยู่นะต้องบอกก่อนมันมีข้อดีคือทำให้ลูกค้าแบบรู้ค่าใช้จ่ายประเมินราคาได้ อะไรอย่างรวดเร็วอย่างเงี้ยเหมาะกับเขาเรียกอะไรเหมาะกับ Agency หรือเหมาะกับฟรีแลนซ์ที่มีลูกค้าติดต่อจำนวนเยอะๆ ใช่ไหมนี้เหมือนคัดกรองลูกค้าไปในตัวอะไรเงี้ยทุกคนก็จะเห็นเป็นภาพเดียวกันหรือว่าคนที่เป็น Agency ก็จะแบบเออเขาเรียกอะไรมีลูกจ้างหลายคนอะไรเงี้ยก็เหมือนมีแพ็กเกจตรงนี้นะเออว่าทำให้ทุกคนแบบเห็นเป็นภาพเดียวกัน แต่อันเนี้ยจากการทำงาน Digital Marketing แบบของตัวผู้เขียนเองอะจริงๆเลยเนี่ย ลูกค้าเนี่ยมีความต้องการแบบหลากหลายรูปแบบมาก คือมันไม่ใช่แบบว่า แพ็กเกจที่เราทำมาสามารถ one size fit all ได้ทุกได้ทุกลูกค้าเนาะ เอ่อ ตั้งแต่ลูกค้าเนี่ยบางทีจะมีตั้งแต่งบน้อยงบปานกลางงบเยอะอยากทำหลายสินค้ามีหลายบริการมีหลายอย่างที่ต้องโฟกัสมีทั้งธุรกิจรูปแบบ บี ทู บี บี ทู ซี แล้วก็เอาเข้าจริงๆอะนะ คือ แพ็กเกจเนี่ย ไม่สามารถเอาไปสวมครอบได้อะเออ อันนี้คือแล้วแต่คนนะ แต่ว่าเราคิดว่ามันเป็นอย่างนี้ คือมันไม่เหมือนกันเลย คือแต่ละธุรกิจเนี่ยมีความแตกต่างของตัวเองมาก เอาบางอย่างอาจจะเหมือนกันเป็น บี ทู บี เหมือนกันอ่ะแต่ว่ารายละเอียดยังไงก็ต้องมีความแตกต่างใช่ปะสินค้าเป็นอ่า บี ทู ซี เหมือนกันขายเป็น เอฟ เอ็ม ซี จี แต่ก็จะมี detail ที่แตกต่างกันต่อให้เป็นสินค้าชิ้นเดียวแบบอ่าเขาเรียกสินค้าประเภทเดียวกัน อย่างเงี้ย นะคือเขาเรียกว่าก็อย่าแปลกใจว่าเออใครติดต่อมากับทางเราอ่ะ เราบอกเลยว่าไม่มีแพ็กเกจ <laughs> คือคุณอยากทำเท่าไหร่คุณบอกอะไรเงี้ย เออ แล้วก็แล้วเราก็จะถามกลับไปอย่างที่บอกคือมันก็ย้อนกลับไปข้อแรกว่า เราจะถามกลับไปว่าเออลูกค้าต้องการอะไร อยากได้อะไร ทำไมถึงอยากทำอันนี้ คือดูเหมือนถามเยอะนะ แต่ว่าเราก็จะแบบมีการเก็บรายละเอียด มีข้อมูลตรงเนี้ย เพื่อดีไซน์ให้เป็น ตามความต้องการของลูกค้าของเนี้ยมันต้องคุยกันก่อน คือถ้ามันไม่คุยมันไม่ได้อยู่ดีแบบปึ้งคุณโยนแพ็กเกจไปอย่างเงี้ย ส่วนตัวเราไม่ทำเออแต่คนอื่นทำเราก็ไม่รู้ <laughs> อันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะฮะ ต่อมาข้อที่สามนะครับ ธุรกิจเริ่มทำคนเดียวเอ่อเริ่มต้นคนเดียวจริง แต่ต้องไม่ทำคนเดียวอ่าธุรกิจคนเดียวเนี่ยแต่ต้องไม่ทำคนเดียวนะครับ ก็คือสำหรับธุรกิจ Digital Marketing ที่เราแบบเริ่มต้นคนเดียวอย่างเงี้ยครับ เออ แน่นอนว่า ทำคนเดียวเป็นหลักในช่วงแรกๆ ไม่ว่าจะเป็นงานทำคอนเทนต์ ทำเว็บไซต์บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับทำรูปภาพประกอบบทความทำพอดแคสต์ รวมถึงไปงานที่จะต้องไปพบลูกค้าวางแผน run โฆษณาผลลัพธ์ต่างๆ ทั้งหมดเนี้ยดูเหมือนเยอะมาก ซึ่งก็เยอะจริง <laughs> แล้วก็ทำเกือบคนเดียวทั้งหมดนะในช่วงแรกๆนะครับ แต่ว่าพอธุรกิจมันเริ่มอยู่ตัวเหมือนเราจะต้องรู้ว่า หรือมีรายได้ระดับหนึ่งอะ เราต้องไม่ทำงานคนเดียวทั้งหมด นั่นหมายความว่าเราต้องเขาเรียกอะไร delegate งานคือแจกจ่ายงาน อ่าแจกจ่ายงานยังไงนี้บอกว่าเราต้องมีลูกน้องเหรอ เราต้องจ้างคนแบบเป็นเป็นถาวรอย่างนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ในความเป็นจริงอ่ะคือแนะนำให้เราสร้างทีมของเราขึ้นมา ทีมในที่เนี้ยคือไม่ใช่การจ้างลูกจ้างนะ แต่ว่าเป็นคนที่พร้อมจะทำงานให้เราโดยได้รับค่าจ้างเมื่องานเสร็จ หรือเป็นฟรีแลนซ์ที่ทำงานจากเราต่ออีกที เราก็พูดกันตามตรงนะแต่ว่าฟรีแลนซ์พวกเนี้ยคือเป็นคนที่สนิทไว้ใจได้มีฝีมือในด้านอื่นๆที่ เราเขาเรียกว่าเราเราไม่เชี่ยวชาญเท่างานหลักอ่ะอย่างเราเนี้ยเราจะเชี่ยวชาญทางด้านวางแผน bidding optimize ทำพวกนี้เราจะทำตรงนี้เอง ใช้คำว่าเราทำตรงนี้เองเลย แต่บางอย่างไม่จำเป็นต้องเราทำก็ได้ไง เช่นอ่ะปัจจุบันเนี้ยบอกเรายังเขียนเอง แต่ในอนาคตเราก็แบบ พิจารณาแล้วเหมือนกันว่าเออเราต้องหาคนอื่นมาช่วยเขียนไหม อ่ะมีบ้าง อันนี้เราพูดตามตรงมันต้องมีบ้างถูกป่ะ หรือว่าอ่ะลูกค้าต้องการเราจ้างทำ เอ เอส อี โอ หรือทำบล็อก อย่างเงี้ยคอนเทนต์อย่างเงี้ย โอเคเราเขียนบล็อกเป็นถูกป่ะแต่ว่าเราไม่จำเป็นต้องเขียนเองถูกไหมเราให้คนอื่นที่มีความรู้ทางด้านธุรกิจนั้นๆหรืออะไรเงี้ยเขียนแต่เราก็จะโฟกัสด้าน keyword ด้าน structure ว่าต้องใส่อะไรอยู่ตรงไหน อะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนเราเป็นคน คิว ซี อีกที เราอาจจะไม่ต้องทำเว็บเองเราอาจจะจ้างคนอื่นทำเว็บ ถูกป่ะจ้างอีกทีนึงแต่ว่าคนคนนั้นมีฝีมือทางด้านการทำเว็บเรามา คิว ซี อีกทีว่า เว็บ ใช้งานได้ไหมกดคลิกแล้วไปไหนกดคลิกแล้วได้ไหม tracking เราอาจจะเป็นคนติดอะไรอย่างเงี้ย conversion เราเป็นคนติดซึ่งพวกเนี้ยคือมันต้องพอทำไปพวกเนี้ยมันต้องกระจายงาน อย่าพยายามรวบงานไว้คนเดียวเพราะรวบงานคนเดียวคือเหนื่อยอันดับที่หนึ่งคือคุณจะเหนื่อยจริงๆเพราะเราเคยทำมาแล้วปัจจุบันนี้คือ เราก็ delegate งาน ที่คิดว่าคนอื่นทำได้ดีกว่าเราให้คนอื่นทำให้คนคนนั้นทำเรามีหน้าที่เป็น คิว ซี หรือตรวจสอบอีกที แต่งานที่เราทำเองงานที่เราเก่งมากๆ expert แล้วยังพอทำได้เรารู้สึกว่าโอเคฉันต้องทำตรงนี้แหละถูกไหม อืมเราก็แค่ตรวจคุณภาพว่าคุณภาพงานได้ไหมก่อนที่จะส่งลูกค้า อย่างเงี้ยครับ อืมต้องบอกก่อนว่าการทำธุรกิจด้าน Digital Marketing อ่ะ จริงๆธุรกิจด้านอื่นด้วยนะในช่วงแรกๆเนาะเป็นการรวม specialist เขาเรียกอะไรมักจะเป็นการเขาเรียกอะไรเริ่มจากการเป็น specialist หรือคนที่เก่งด้านใดด้านหนึ่งอย่างอย่างเราเนี่ยอ่ะแบบแหมเหมือนอวยตัวเองนะว่าเราเก่งด้านนี้คือประมาณนึงแล้วกันใช้คำนี้ แต่ว่าเมื่อคุณรวมทีมได้ ใช้คำว่ารวมทีม specialist หลายๆคนที่เก่งคนละด้านหรือจะเก่งด้านเดียวกับคุณก็ได้นะเก่งหลายๆคนมันจะกลายเป็น generalist ขึ้นมาเป็นทีมเลย รู้สึกว่าเอ้ยแล้วการรวมทีมต่อไปเนี้ยมันก็จะกลายเป็นแบบทีมฟอร์มทีมที่ไม่ใช่เป็นลูกจ้างอะเหมือนทีมที่มีความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันโอเคคนคนนี้เป็นเพื่อนเป็นอดีตเพื่อนร่วมงานเมื่อก่อนเคยทำงานร่วมกันแล้วงานดีเราแบบเอออยาก keep connection คนนี้ไว้อะไรอย่างเงี้ยมันจะมีอย่างนี้แน่นอน ต่อมาข้อที่สี่นะครับว่า ให้แยกกระเป๋าเงินส่วนตัวกับธุรกิจเนี่ยออกจากกันเลยต่างหากแล้วก็อย่าลืมวางแผนภาษีด้วยเนาะ เป็นสิ่งพื้นฐานของการทำธุรกิจเลยในเรื่องเงิน คือการให้แยกกระเป๋าเงินส่วนตัวกับกระเป๋าธุรกิจออกจากกันเด็ดขาดเช่นเราไปรับงงรับงานมาปุ๊บ ให้ถือว่าเงินเนี้ยเป็นเงินที่ได้ที่ได้จากธุรกิจใช่ไหมมันก็ควรโอนเข้าบัญชีที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจบางคนบอกว่าต้องเราต้องจัดตั้งบริษัทก่อนหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยบอกไม่จำเป็นเลยนะครับ ให้คุณคิดว่าต่อให้คุณเริ่มทำงานคนเดียวเริ่มแรกก็จริง ทำงานด้วยเอ่อเป็นเป็นบุคคลธรรมดาอย่างเงี้ยคุณก็เปิดบัญชีสองบัญชีแยกไว้เลยต่างหาก ทำไปเลย เอออันนี้เป็นบัญชีรับเงินสำหรับธุรกิจเท่านั้นเนาะ แล้วอ่ะเราทำธุรกิจไปอย่างที่บอกคือเราได้เงินมาปุ๊บเนี่ย เราอาจจะตั้งเป็นเงินเดือนของตัวเองขึ้นมาเลยว่าโอเคสมมติเรารับเงินมาเดือนนี้เท่าไหร่ อ่าสมมตินะครับ let's say ว่า หนึ่งแสน เป็นงานที่ได้จากลูกค้ามาแล้วตั้งเป็นเงินเดือนให้ตัวเองเท่าไหร่ สี่หมื่น อย่างนี้ปุ๊บโอเคป่ะ สี่หมื่น ห้าหมื่น ก็แล้วแต่สมมติ สี่หมื่น แล้วกันแล้วก็เอาเงิน สี่หมื่น เนี่ยโอนเข้ามาที่บัญชีบัญชีกินใช้ส่วนตัวซึ่งบัญชีกินใช้ส่วนตัวเราก็ ทำเหมือนกินใช้ปกติทั่วๆไปใช่ป่ะเราก็ไปนู่นไปนี่ซื้อของซื้อของอะไรก็ใช้บัญชีส่วนตัวซื้อ แต่เงินที่เหลือปุ๊บเนี่ย มันก็เป็นเงินสำหรับเก็บบริษัทถูกป่ะหรืออะไร whatever ก็ว่ากันไปก็คือมันก็คือเป็นเงินเงินที่ควรจะใช้จ่ายเพื่อ ใช้เพื่อธุรกิจดีกว่าเออยังไม่ถึงต้องตั้งเป็นบริษัทเนาะเพื่อธุรกิจอย่างเราเนี่ยพอแบบต้องทำพอดแคสต์ปุ๊บเราต้องซื้อไมค์ใช่ไหม ไมค์ก็เราไม่เอาเงินส่วนตัวซื้อเรามีเราก็ทำอย่างนี้ตั้งแต่แรกเราก็เอาเงินบริษัท เออเอาเงินที่ได้มาจากธุรกิจเนี่ยซื้อใหม่เพราะว่ามันเอามาเป็นต่อยอดทางด้านการทำธุรกิจได้ถูกไหม ไมค์ก็แพงเลยแล้วหมื่นหนึ่งอะไรเงี้ยพอซื้อหมื่นหนึ่งปุ๊บก็โอเคเราก็จะไม่เสียดายว่าใช้เงินตัวเองแล้วแบบโอเคมันคือเงินสำหรับทำธุรกิจใช้เพื่อการทำธุรกิจอ่าเท่านั้นส่วนเงินที่กระเป๋าแยกต่างหากก็คือเป็นเงินกินใช้ทั่วๆไปนอกนั้นก็ไป management เอาว่าเราจะไปทำอะไรบ้างต้องเก็บไว้ด้วยแล้วก็อย่าลืมเก็บไว้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมวางแผนภาษีเนาะ เอ่อภาษีเนี่ย <laughs> หนีไม่พ้นเออหนีแล้วอยู่รอบตัวเราเนาะซึ่งส่วนตัวเนี่ยเราเป็นบุคคลธรรมดาอยู่เราก็รับงานโดยการใช้บุคคลธรรมดานั่นแหละ ก็ดีลงานกับบริษัทโดยตรงบางที่หลายๆที่ใช้ก็ไม่บางที่ทุกที่เลยคือหักภาษีนะที่จ่าย สามเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อถึงต้นปี ทุกๆต้นปีเราต้องยื่นภาษีเนาะในช่วงสามเดือนแรกเนี่ย ควรอย่าลืมเก็บทวีห้าสิบเอาไว้เนาะว่าเป็นหลักฐานทุกครั้งที่เราได้รับเงินมาแล้วมีการหักภาษีหน้าที่จ่าย แล้วก็ใบเนี้ย ไปทำเรื่องภาษีให้เรียบร้อยเผื่อบางทีเราซื้อพวก ลดหย่อนเยอะๆก็ เผื่อได้คืนขอคืนได้อาจจะต้องเสียเงินน้อยลงหรืออะไรเงี้ยเพราะว่าทุกครั้งที่เราโดนหัก สามเปอร์เซ็นต์ เข้าไปเนี่ยถ้าเราลดหย่อนได้ประมาณหนึ่งเราสามารถขอคืนได้อืม ต้องใช้คำนี้แล้วก็ถ้า เขาเรียกว่าอะไรถ้าถ้าเกิน หนึ่งจุดแปด ล้านบาทรายได้เนาะเกิน หนึ่งจุดแปด ล้านบาทต่อปีเนี่ยจะต้องใช้ว่าใกล้เกินแล้วละกันอ่าต้องเริ่มคิดแล้วว่า อาจต้องจดทะเบียนบริษัทไหมต้องเป็นจดแวตไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยซึ่งอันนั้นพูดตามตรงไม่ถึง <laughs> ส่วนตัวยังไม่ถึงอาจต้องแบบมานั่งคิดกันตรงนี้ว่ายังไง คือตรงเนี้ยอยากให้วางแผนไว้เลยว่าเออมันมีเรื่องภาษีที่เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเนาะ โอเคทั้งหมดเรามาสรุปข้อคิดจากการทำธุรกิจ Digital Marketing ด้วยตัวคนเดียวเนาะเออเปลี่ยนจากฟรีแลนซ์กับพนักงานประจำนะครับว่าได้ข้อคิดอะไรมาบ้างอย่างที่บอกคือเออสิ่งที่เราทำเนี่ยก็มันมีค่ามากๆเลยอะธุรกิจเอ่อแบบข้อคิดที่เรากล่าวมาอย่างเงี้ยครับ คนที่เคยทำงานด้วยลูกค้าที่ดี ตอนนี้คือเราก็มีเวลาบ้างบางส่วน ถึงแม้งานมันก็จะหนักเหมือนกันนะ งานมันก็เยอะเหมือนกัน รายได้ที่มากขึ้น แต่ว่าสิ่งที่เราตัดสินใจมาแล้วเนาะ ณ ตอนนั้นเนี่ย ตอนที่ออกจากงานประจำเนี่ยครับ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วดีเสมออย่างนี้เนาะ แล้วก็สุดท้ายนี้ใครทำงานทางด้านสาย Digital Marketing โอเค มีความชอบเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว อยากจะ หาลู่ทางมาทำ ธุรกิจคนเดียวเนี่ย ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนในสายงาน Digital Marketing เหมือนกันนะครับ อ่า สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ